นี่ทำร้านคนเดียวเลยเหรอ
เราทำกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แม่ยิงเมืองกรุงมาป้ามาปรุงนะเวียงจังไม่เดินหน้าเดินหน้าหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแห้งแต่แต่ ให้ก้อย
แทน bye bye
bye ผม เจอกัน
สนุกมากเลยเพื่อน
งั้นไว้เจอกันครับ bye bye
เจอกัน
สวัสดีครับท่านผู้ว่า
อ้าวอาจารย์แทน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
เจอกัน
อยู่ไหนนะ
อยู่เนี่ย
ใกล้ถึงแล้วเนี่ยมันจะถึงแล้วอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงเธอคาเฟ่ดังในโซเชียลอะ ไปกัน จริง
เฮ้ยน้ำโยใช่ปะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เหมือนแทนเลยอะ
ถ้าใช่นี่อย่างเท่เลยนะเนี่ย
เราใช่ปะ
แทนไปกันไปกัน
ใส่กินฟรีอเมริกาโน่ได้นะครับ
แทน
ออเดอร์นี้ของคิวที่สี่ใช่ไหมคะ
ครับผมโอเคนี่ครับผมคิวสี่ขอบคุณมากครับ
เป็น
ร้านอย่างแนว
ใช่ไหมถ่ายรูปต้องสวยแน่เลยอะ
มีโปรโมชั่นอยู่รับกันเลย
ขนมนี้น่ากินนะ
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยรู้จักร้านนี้ได้ไงอะ
ร้านเขาดังจะตายใครจะไม่รู้จัก
อยากกินก็มานั่งสิจ้า
บรรยากาศดีเนาะ
เออเรารู้ปะจริงๆแล้วตรงเนี้ยเป็นหลังบ้านอะเว้ย เออหน้าบ้านอ่ะเป็นแค่ทางเข้าแคบๆแบบแค่พอคนเดินผ่านเท่านั้นเองอ่ะ แล้วพอเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลังบ้านนะ ก็กลายไปเป็นกว้างขึ้นแล้วก็สวยขึ้นด้วยอ่ะ แล้วที่เขาเป็นแบบนี้ได้นะก็เพราะว่ามีหลายหน่วยงานอ่ะเข้ามาช่วยกันจนกลายเป็น feel แบบโอตารุเมืองไทยเลยอ่ะเห็นปะสวยปะสวยปะ
สวยมาก
แล้วพอคลองกลับมาสวยนะก็กลายเป็นว่าคนเนี่ยก็เลยเริ่มกลับมาพัฒนาตรงเนี้ยจนกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเชียงใหม่เลยนะ ดูตรงนั้นดิตรงนั้นก็ร้านค้าใช่ปะตรงนั้นก็บ้านแล้วตรงนั้นก็กลายเป็นร้านค้าแล้วว่า
นี่เขาไม่เรียกว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะเขาเรียกว่าพลิกหน้าบ้านเป็นหลังบ้านเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าจะอารมณ์เดียวกับคลองเปรมประชากรของเธอเลยน้
รู้ได้ไงอ่ะ
ำผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะ
จำได้ปะที่เราเคยบอกว่าแทนกับน้ำอ่ะมีอะไรคล้ายๆกัน
อ่า
ตอนเด็กๆจำความได้เราก็โตมากับยายสองคนที่บ้านเก่าๆตรงเนี้ยยายมีเชื้อสายม้ง มาอยู่กับทวดตั้งแต่สมัยยายยังวัยรุ่นวัยรุ่นแต่ก่อนตรงนี้เป็นที่นาแต่มาเริ่มเปลี่ยนไปตอนรุ่นยาย เมืองมันก็เติบโตเร็วขึ้น แต่ความเจริญกลับทิ้งเราไว้อยู่ข้างหลัง ยิ่งช่วงหลังๆมีชาวบ้านต่างถิ่น รุกล้ำเข้ามาสร้างบ้านลงไปในคลอง กั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลได้สะดวก น้ำก็เริ่มตื้นเขินลง แถมทิ้งขยะลงน้ำกันอีกทีนี้น้ำก็เสียหนัก ตอนเด็กๆเราถูกล้อว่าเป็นไอ้เหม็น
เฮ้ยเหม็นอะไรวะ
ไม่มีเพื่อนคนไหนอยากมาเที่ยวบ้านเราเลยนะ ตอนนั้นแหละ เราถึงได้รู้ว่าทุกคนเรียกบ้านเราว่าสลัม
เงียบก่อนถึงจะให้ เอาไหม
อืม เพราะเราตากเสื้อไว้หลังบ้าน มันก็เลยเหม็น กลิ่นเหม็นมันติดเสื้อนักเรียน ตอนนั้นเราเสียใจมากเลยนะ
นั่งด้วยคนนะ เราชื่อภพอยู่ห้องข้างๆนาย
แต่มีคนเดียวนี่แหละที่ยอมมาเป็นเพื่อนกับเรา
ก็เรามันคนดีอะ
ช้า
แทน
เดี๋ยวกลับนะ
เป็นไงบ้างคิดถึงมากเลย
คิดถึงเหมือนกัน
เหนื่อยไหมเนี่ย
นิดหน่อย ไว้เจอกันนะ
เจอกัน
เฮ้ยใครอะ
เพื่อน
ใช่เหรอ
เออน่ามาฟังเรื่องยายต่อดีกว่า ยายเราเขาชอบทำขนมขาย ก็เพราะแกชื่อแตน ตอนเด็กเราก็เลยนึกว่าข้าวแตนเนี่ยยายเป็นคนคิด
เรื่องอะไร
เก่งนะเนี่ย เอออย่างนี้แหละ เดินไปแล้ว
นอกจากอาชีพรับจ้างทั่วไปนะ
ยายไหวไหมเดี๋ยวแทนช่วย
ยายก็เดินขายไปเรื่อย
ข้าวแตนไหมคะข้าวแตน
บางวันก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
ข้าวแตนไหมคะ
ไม่เอาครับ
อร่อยนะคะ
ไม่เอาครับ
บางทีก็มีแม่ค้าที่ตลาดมาช่วยแกซื้อ
ข้าวแตนไหมคะข้าวแตนค่ะ
แต่จริงๆข้าวแตนยายแกอร่อยที่สุดในโลกเลยนะ ที่เราเรียนจบมาได้ก็เพราะข้าวแตนยายนี่แหละ ตอนเด็กๆเรายังเคยถามยายเลยนะ ว่าทำไมเราไม่ขายที่บ้าน แต่ยายแกตอบว่าอะไรรู้ป่ะ แกบอกว่ามันเป็นความฝันที่ดูไกลเกินเอื้อม คงไม่มีใครอยากมาที่แถวนี้หรอก ยิ่งช่วงหลังๆมันไม่ใช่แค่เน่าเหม็นนะ มันมีมลพิษเพิ่มขึ้นทุกวัน จนยายแกเริ่มป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจอะข้าวแตนไหมครับห่อละยี่สิบบาทครับ แต่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตยาย สิ่งที่แกรอมาทั้งชีวิต เริ่มมีเค้าความจริงขึ้นมา หลังจากได้ข่าวว่าในหลวงได้ทรงรับเอาโครงการพัฒนาคลองแม่ขา ไว้ในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำทั่วประเทศของพระองค์ หลังจากนั้นไม่นานน้ำก็เริ่มหายตื้นเขินกลับมาใสสะอาดอีกครั้ง กลิ่นเหม็นก็ลดน้อยลง จำได้ไหม ที่เราไปที่น้ำตกที่อ่างเก็บน้ำตรงนั้นแหละคือต้นทางของน้ำในคลองแม่ขา ใสๆเหมือนตอนนี้เลย ก่อนยายจะเสีย แกได้เห็นภาพคลองที่ใสสะอาด ไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นเหมือนอย่างที่เคย
น้ำใสไหม
ใช่ครับ วันนั้นสีหน้าแกดูมีความสุขมาก เรายังจำที่ยายพูดกับเราได้อยู่เลยนะ
รู้ไหมแทน สี่สิบปีที่ยายรอ ที่จะเห็นภาพคลองน้ำแบบนี้ พระองค์ท่านทรงทำให้พวกเราได้เห็น เราได้เห็นความฝัน ที่ยายเกือบลืมไปแล้ว เราทำร้านกันนะแทน
สัญญานะ หลังจากนั้นไม่นาน ยายก็จากเราไป ไม่ต้องเศร้านะ
จานหนูกลับก่อนนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันครับ
สวัสดีค่ะ
ที่บอกทำคาเฟ่กับผู้หญิงอ่ะ คือยายเหรอ
ใช่
ร้านนี้ไม่ใช่แทนคาเฟ่ใช่ปะ
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความฝันของยายที่เราสานต่อแทนอ่ะ
ข้าวแต่นของคุณยายอร่อยที่สุดในโลกเลยร้านของคุณยายเนาะน่ารักมากๆเลยทุกคน
ขอบคุณครับ
ร้านของแทนก็ปังมากๆเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับผม เพราะทุกอย่างมันเริ่มจากคลองที่กลับมามีชีวิต
Excuse me.
เฮ้ยลูกค้าลูกค้า
What's it called? Tan Tan Cafe?
Ah, no no.
แตน
What?
What? แตน
Da- Dan?
Yeah yeah.
Dan.
เก่งมาก
ไม่น่าเชื่อเนาะว่าจะมีใครบางคนมีชีวิตเหมือนกับเรา
ฮัลโหลน้ำทำอะไรอยู่ ตอนนี้เราลอยกระทงอยู่ที่แม่ขา สนุกมาก
จัดเหมือนกันเลยจ้า นี่เราจะมีอะไรเหมือนกันอีกไหมเนี่ย
ขอให้ในหลวงสุขภาพแข็งแรง
อยู่เป็นที่พึ่งให้พวกเราเป็นนาน
ๆทรงพระเจริญ
ๆทรงพระเจริญ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะไม่ว่าความทุกข์และความฝันจะอยู่ที่ใด จะไกลแค่ไหน พระองค์ยังทรงเห็นและทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะสร้างความสุขให้กลับคืนมาสู่ประชาชนของพระองค์
คลองแม่ขานะได้มีความสวยงามมากขึ้น น้ำดีขึ้น
ก็ขอบคุณพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็อยากให้มาเที่ยวที่นี่ครับ
ขอบคุณแทนลูกหลานทุกคนที่มีวันนี้
ที่ทำให้คนในชุมชน แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อยากให้ท่านดูแลประชาชนอย่างนี้ไปตลอดครับ
เช่นเคยครับคุณผู้ชมครับร้านเด็ดเนี่ยนอกจากจะมีอุ่นภาคภูมินะครับท่านนี้ตามเราไปแทบจะทุกเทปเลยนะครับพี่กระพงชงข่าวครับนี่